นะทักทายสบายดีและ เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็ได้เปิดคลิปอยู่ที่หน้าเลยได้ทุกคนเลย ว่าเฮาสิออกไป หาอยู่หากินตามแคมไม้แคมหน้าเฮานี่ก่อนเพราะว่าเฮายังบ่ได้ขึ้นดงนะ จักอีก จักวันหนึ่งสองวันเฮาสิขึ้นป่าอีก ตอนนี้ก็เฮาสิไปหากิน อยู่แคมไม้แคมหน้าเอาก่อนเดินทางไปก่อน ตอนนี้ก็เอาเตรียมเครื่องพร้อมแล้วเรียบร้อยเฮาสิเดินทางออกไปหา อยู่หากินไปตาม เราอ่อนเลยทุกคนเลย เฮาสิออกไปพูดเลยไปโหยมุกบนน้ำโมแห้งจีเลย โหมันมีชัดบางทีก็ พบงูชีวิตนอนเผยได้ บนน้ำโมแห้งมันมีน้ำดิ แต่ได้หรือบ่ได้ก็ติดตามตามทีหลังทุกคนเลยเราเดินทางไปหาอยู่หากินมื้อนี้นะ จะเอาสิได้หยัง ไม้ก็พอปานนี้แหละบ่มีต้นใหญ่เลย บ่พบนกปลิวกินน้ำบ่เฮ้ยเฮาสิฝึกยิงนกปลิวกินน้ำบ่ได้มือกินง่าย โอ้แถวนี้เป็นอุ่มเป็นหยังเป็นแต่งูนอนเพยนอนพิงแดดนี่ ให้เจ้าป่าชอบมันก่อน บางทีมันนอนก็เป็นได้ พอเฮาเคยได้หลายเธออยู่เลย โอ้แต่อุ่มมันบ่คักแต่บ่พบเย็นนอน ถ้าอากาศมันร้อนจะยันบางทีเราพบอยู่มื้อนี้ได้ นี่เพราะว่ามันหนาวนี่ แดดร้อนอบเอาแล้วหากันหลายช่องไปขวางหนึ่งกิโล มันบ่อยู่บนหกมันอยู่บนแปดในแดดไป เอาไปหาอยู่หากินมันเดินทางหาอยู่กินมันบ่มานบ่เฮ้ย บ่ได้ยินเสียงปลานกปลาหนูหยังเลย มาหรือบ่มาเราสิเดินทางไปเลยเนาะ ไป ก็จะมาทางสิถอยคืนเมื่อ ตอนนี้เรายังไปอยู่เดินทางไปก่อน ทางเราเดินทางหาอยู่หากินยังบ่พอยังอยู่โอ้ สงสัยคือเฮาสิบ่มานก็บ่จักแล้วมื้อนี้ บ่มาเนาะบ่มีแนวกินเลยมื้อนี้ แต่เฮาไปก็เคยได้อยู่แต่เมื่อก่อนบางทีก็ ขาเฮา ลบมือ ได้นำทางก็มีได้ ถือหาบ่ได้ก็มือจำแจวถือก็หลายถือนะไปหากินนี่ ตอนนี้ก็คือเฮาไปหาอยู่หากินก็บ่พบหยังทุกคนเลย ก็เมื่อยหล่อเลย สิเลาะไปอีกจักพักจักใดจะกลับเมื่อหาเถียงนา คือสิบ่ได้ของกินบ่ สิเลาะไปเบิ่งก่อน ถือมันคักเลยเด้อแถวนี้แต่บ่มีงูกูดที่ ถ้ามีงูกูดแถวนี้จะโต โอ้อุ้มมันคักนะ นกหนูก็บ่ฮ้องประตูเลยโอ้ย เฮาสิมาหยังหมดกินมื้อนี้เนาะ แต่เฮาเดินทางไปอยู่หากินก็บ่ได้ง่าย หากินยาก แต่มันอึดเลยเดี๋ยวนี้ ข้าวมันยังหลายเฮาไปชัดมีโอ้ยเฮาได้ หมดกินแต่เฮิงเขากินได้ นี่ถือว่าถือว่าง่ายหากินยะจุโคนละ ไปโดนใช้มียังบ่ได้ อืมตอนนี้ก็เฮา เดินทางหาอยู่หากินก็บ่พอหยังบ่ได้หยังทุกคนเลย ก็บ่ให้เลาะแล้วเฮาสิหาทางหอยมือ เถียงนาก่อน คือสิบ่มาหยังดอกแบบนี้ไปหาหยังบ่เห็นเลย แต่เฮาขึ้นดงใหญ่ครับโมยหมานได้หาอยู่หากินนะ พอมันลุ่ม พังชังบ่ได้ยินชังเลย ลุ่มแห้งนะ ช่องหางกินนอนเพื่อยก็บ่เห็นในตัวเลย อ้าวแต่บ่เห็นก็บ่เป็นหยังโตนะเฮาสิเดินทางมือก่อน แต่เฮามือเฮาก็บ่ได้ย่างมือเลยนะ เลาะหาสัตว์หายิงเมืองทาง แต่เฮาหายิงหาหยังเลาะมือก็บางทีก็พบอยู่บางทีก็บ่พบ มื้อนี้ก็พบหรือบ่พบก็เฮาสิไปก่อน เลาะมือก่อน แต่เฮาเบิ่งช่วงคือสิบเมื่อวานไปหาอยู่หากินมื้อนี้ ก็สิว่าสิบ่มาบ่พอบ่พบหยังเลย คันแนวมันมานี่มีแนวพกออกไป เป็นนกเป็นหยังเฮาพบเฮามันบินไปเลย เฮาบ่ได้ยิงมัน ไปแบบนั้นเฮาเคยได้อยู่ อันนี้ไปเฮาทิ้งขโมยเลยโอ้ย บ่เคยได้หยังมากินเลย หนทางเราเดินทางไปกับบุญง่าย ความหกของมันแต่บ่พบเนื้อ หนทางเราเดินทาง หาอยู่หากินรอบมือยังไม่ทันพออย่างอยู่ทุกคนเลย ใช้ที่ภูมานแหละเสียงตู้ก็มีตึงๆอยู่ มาแล้วมาเราชิเลาะมือชิฮอดเทงนาพู้นแหละ โอ้นี่ทุกคน พองูสิงเลยงูสิงนอนเพยผู้หนางูสิง เอายิงงูสิงมือแรงก่อนคำลำมือนี่กะว่าสิกินง่ายก็ไม่ได้กินดอก พอดีเฮ็ดแรกแหละกันได้นะ จากว่าเฮา ยิงงูก็ตกแล้วทุกคนเลย ตกลงพุ่นละงูนะหกตัวแบบตกบอลตกของเห็ดมันตกข้างในเอายิงงูสิงนอนเพยเขาจะเอาไปหามันก่อน โอ้ใหญ่เต็มไปทุกคนเลยอะไรนะ เอาหาอยู่หากินโลกมือก็ได้งูตัวหนึ่งเลย อ่ะวันนี้จากเขายิงงูยิงเพื่อได้แล้วจะเดิน ทางมือก็เผามือเพราะว่ามันก็สีขำแหละตอนนี้นะ จะเมื่อบ้านเมื่อหาให้อยู่ให้กินอยู่เฮือน แต่เราไปหากินเคยได้มาหลายอะไร ตอนเขาอ้อยมือใดมื้อนี้ก็ตอนเขาอ้อยมือ จังใดแนวกินก็ เลยจะบ่ได้หยังมือกินมา แต่หนทางแต่เราออกไปที่ทางบ่ค่อยบ่จักตู มือแกงใช้ผักกะปูชุดน้ำคักโอ้คักเลย แกงจะไปเปื่อยเลย ทำจะแกงแล่โลด คือหนทางเราเดินทางเมื่อหมอที่ฮอดทางแหละ แต่ยังบ่ทันฮอด แต่ลมก็ลมหนาววูดอยู่โอ้ยพอหาอยู่หากินยากเนาะ ตอนนี้ก็เดินทางมากับฮอดเถงนาแล้วทุกคนเลย หาชิเมื่อหาให้อยู่ให้กินอยู่บ้านพระงูเอาใดกัน ตอนนี้หลังจากเขาเดินทางมากับฮอดเฮิรนแล้วทุกคนเลย เฮาสิหาจี้ งูชีวิตเขาได้มื้อเว้นนี่ก่อนจี้ให้แรงแกง ชุดน้ำบักคักเบิ่ง คือเอาจี้แล้วฮะจะหาให้จี้ให้กินกันบัดนี้ แล้วเรียบร้อยบัดนี้ เอาช่วยผักพูใช่ก่อน แกงใช้ผักพู ใช้ผักพูใช้ข้าวเบอร์ไปเปื่อยคักเลย คือหัวข่าอ่อนนะช่วยเชนกันเลย อ่ะบัดนี้เราปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยแกะค้างหมูแกงขึ้นก่อน หมูแกงก็พดเลยทุกคนเลย ข้าวมันเปื่อยจังหน่อยจะปรุงให้กินข้าวกินน้ำกัน หม้อแกงก็ชุกเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยปรุงหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ พดดีขนาดเลย
ปุ่มบ่
อืม กดไฟ แกงชุกหรือไม่ทานไปกระตักแกงหากินข้าวกินน้ำตัวนี้ คือแกงพร้อมเรียบร้อยบัดนี้จะหากินข้าวกินน้ำก่อนมามาทุกคนมา กินข้าวแรงน้ำกันแกงงูสวิงไง แกงใช้เพิ่มพูอย่างดีเลย สดน้ำชงยีครับ เอาละ เครื่องในมันจะอ่อนอยู่ ลองกระเป๋าไว้ก่อน
เป้าเป้าจังน้อยจะบ้านเย็นเนาะ
เป่าหน่อยเย็นหน่อย
ใช่
นะตอนนี้เจ้าเฮากินข้าวกินน้ำยากันปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่